Hello everyone, welcome you guys to Learn English with Kru P'Jin สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Learn English with Kru P'Jin และเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนเข้าสู่ Unit 5 เราเดินทางมาถึงบทที่ 5 กันแล้วนะคะ ซึ่งใน Unit 5 นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Good Health Good Health Good Health นะคะ ก็คือเรื่องของสุขภาพดีนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นเพียงแค่ part แรกนะคะ คือ part ที่ 1 แสดงว่า Unit 5 นี้นะคะ ต้องมีอีกหลายตอนนะคะ เดี๋ยวตอนแรกนะคะ จะมีความน่าติดตาม แล้วก็มีเรื่องราวอะไรดีๆ ที่คุณครูจะนำมาฝากพวกเราในวันนี้ ไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ไปเลย ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับคำว่า good health Good health นะคะ ในบทเรียนนี้เขาก็จะพูดถึงกิจกรรมต่างๆที่เราทำในการดูแลสุขลักษณะของตัวเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การดูแลรักษาความสะอาดของร่างกาย การกินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ทำอย่างไรเราถึงจะมี good health นะคะ ทำยังไงเราถึงจะสุขภาพดี เดี๋ยวบทนี้เราจะได้เรียนพร้อมๆกันค่ะ นี่ เห็นไหมคะ สาวนักกีฬา ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนแล้วนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆเตรียมสมุด แล้วก็ดินสอสำหรับจดคำศัพท์ตามกันรัวๆเลยนะคะ มาเริ่มกันที่คำแรกค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ารูปนี้นะคะ เด็กผู้ชายกำลังอาบน้ำอยู่ เป็นการอาบน้ำนะคะจากฝักบัว ซึ่งการอาบน้ำจากฝักบัวภาษาอังกฤษเราใช้คำนี้ค่ะ ทุกคนออกเสียงตามครูนะคะ บันทึกคำศัพท์ด้วยนะคะเด็กๆ มาเริ่มกันเลยค่ะ Take a shower. Take a shower. อาบน้ำ อาบน้ำจากฝักบัวนะคะ ถ้าเป็นอาบแบบในอ่างนะคะ อ่างที่แบบสามารถลงไปแช่ได้เนี่ย เขาจะเรียกว่า take a bath ซึ่งในบ้านเรานะคะ แถวบ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีเนาะ ต่อมาเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เขากำลังแปรงฟันนั่นเองค่ะ และคำว่าแปรงฟันในภาษาอังกฤษก็คือ brush my teeth. Brush my teeth. แปรงฟัน brush นะคะ แปลว่า แปรงนะคะ แปรง mine ก็คือของฉัน ส่วนคำว่า teeth นะคะ แปลว่าฟัน ฟันที่มีหลายซี่นะคะ ถ้าฟันซี่เดียวเนี่ย เราจะเรียกว่า tooth นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราแปรงฟันเนี่ย เราก็จะแปรงหลายๆซี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยใช้คำว่า teeth นะคะ brush my teeth ถ้าเราใช้คำว่า brush my tooth แสดงว่าเราแปรงฟันแค่ซี่เดียวนะคะเด็กๆ ตรงนี้ต้องจำนะคะ ต่อมาเขากำลังทำอะไรคะ ล้างมือ เห็นไหมคะ มีรูปล้างมือแล้วก็มีถาดอาหาร เขาให้ล้างมือก่อนที่จะไปรับประทานนะคะ คำว่าล้างมือในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า wash my hands. Wash my hands. Wash ก็คือล้างนะคะ hands hands เห็นไหมคะ สังเกตไหมว่ามี s เพราะว่าเรามีมือสองข้างนะคะ Wash my hands ล้างมือค่ะ ต่อมาค่ะ โอ้ อยู่กลางแจ้งนะคะ แล้วก็สวมชุดลำลองเป็นชุดกีฬานะคะ แสดงว่าเขากำลังทำอะไรคะ ออกกำลังกาย ถูกต้องค่ะ เขากำลังออกกำลังกาย คำว่าออกกำลังกายในภาษาอังกฤษคือคำนี้ค่ะ exercise. Exercise ออกกำลังกายค่ะ การเสริมสร้างให้ร่างกาย good health ให้มี good health อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ drink milk. Drink milk คือการดื่มนมนั่นเองค่ะ drink แปลว่า ดื่ม milk เราเรียนรู้คำนี้มาแล้วนะคะ ตั้งแต่บทที่ 3 นะคะ เรื่อง food นะคะ เรื่อง our food คำว่า milk ก็คือนมนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ ดื่มนมแล้วก็ต้องกินอาหารที่มีวิตามินนะคะ นั่นก็คือ eat fruits. Eat fruits คือการกินผลไม้นั่นเองค่ะ และสุดท้าย Go to bed early. Go to bed early. Go to bed early ก็คือการเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ สังเกตนาฬิกาไหมคะ 20 นาฬิกาก็คือ 2 ทุ่ม เด็กๆควรที่จะนอนตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มนะคะ เราจะได้มี good health นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนกันไปแล้วในส่วนของการใช้คำต่างๆที่แสดงว่าเรากำลังทำกริยาโน่นนี่นั่นนะคะ เรากำลังแปรงฟัน เรากำลังล้างมือนะคะ แต่ทีนี้เราต้องการที่จะสื่อสารกับเพื่อนชาวต่างชาติเป็นประโยค เราจะใช้ประโยคไหนที่จะสามารถบอกเขาได้ว่าเราทำอะไรอยู่ ครูมีประโยคนี้เลยค่ะ มาดูกันที่ตัวอย่างแรกนะคะ ออกเสียงตามนะคะเด็กๆ I brush my teeth every day. I brush my teeth every day. ฉันแปรงฟันทุกวัน I นะคะก็คือฉัน brush my teeth เราเรียนไปแล้วเมื่อสักครู่ นั่นก็คือแปรงฟันของฉันนะคะ ส่วน every day นะคะ แปลว่าทุกๆวัน day ก็คือวัน ส่วนคำว่า every นะคะ แปลว่าทุกๆนะคะเด็กๆทุกคนแปรงฟันทุกวันไหมคะแปรงนะคะ เราต้องแปรงฟันทุกวันเพื่อที่จะดูแลรักษาความสะอาด ไม่ให้มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ หรือว่าไม่ให้ฟันเราผุนั่นเองค่ะ โอเค I brush my teeth every day. ฉันแปรงฟันทุกวัน ต่อมาค่ะ Drink milk นะคะ drink milk ดื่มนม เด็กคนนี้ก็บอก I drink milk every day. I drink milk every day. ฉันดื่มนมทุกวันเด็กผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ บอกว่าแปรงฟันทุกวันเป็นการทำให้เขามี good health ส่วนคนนี้บอก drink milk ทุกวันทำให้เขา good health นะคะ ดื่มนมทุกวันทำให้สุขภาพดี เมื่อสักครู่แปรงฟันทุกวันทำให้สุขภาพดีต่อมาคนที่ 3ทำอะไรคะI take a shower every day. I take a shower every day. ฉันอาบน้ำทุกวัน โอ้และช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ บางคนอาจจะไม่ค่อยอาบน้ำเนาะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เชื้อแบคทีเรียต่างๆในร่างกายเราเนี่ยมีการสะสมอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะอาบน้ำทุกวันนะคะ เพื่อที่จะดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายของเรานะคะ และสิ่งที่ทำให้เรามี good health อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนนี้บอกว่า I eat fruits. I eat fruits every day. I eat fruits every day. ฉันกินผลไม้ทุกวันเลย เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้วิตามินแล้วก็น้ำตาลดีๆจากผลไม้นะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะทำอะไรเพื่อที่จะเสริมสร้างให้ตัวเองมี good health เดี๋ยวลองมาแชร์กันนะคะ โอเคค่ะ ด้วยความรวดเร็วเราก็เดินทางมาถึงช่วง wrap up นะคะ ก็คือกิจกรรมสรุปบทเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมีกิจกรรมให้พวกเราร่วมกันทำเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นการฝึก เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ศึกษาคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากเมื่อต้นคลิปนะคะ แล้วก็นำมาเติมลงในช่องว่าง ด้านล่างรูปภาพที่มีความหมายตรงกัน ก็คือคุณครูจะมีรูปภาพให้ยกตัวอย่างเช่น ชึบ ข้อ 1 เด็กชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆ กำลังอาบน้ำค่ะ และอาบน้ำ คำว่าอาบน้ำในภาษาอังกฤษนั่นก็คือคำว่า take a shower take a shower เด็กๆก็นำคำศัพท์ที่ถูกต้องมาเติมลงใต้รูปภาพนะคะ หรือว่าคุณครูจะไกด์ให้ละกันค่ะ เด็กๆสามารถเปิดดูหนังสือเรียนของเราได้นะคะ หน้าที่ 35 นะคะ หน้าที่ 35 เด็กๆก็จะทำแบบฝึกหัดได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ รูปต่อมาข้อที่ 2 แปรงฟัน คำศัพท์คำว่าแปรงฟันในภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆ ประโยคนี้นะคะ รูปภาพนี้นะคะ เด็กๆ แปรงฟันนะคะ ต่อมาค่ะ ล้างมือ ต่อมาออกกำลังกาย ดื่มนม รับประทานผลไม้ และสุดท้ายก็คือ เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำค่ะ เหลืออยู่ 6 ข้อด้วยกันนะคะ 6 รูปภาพ เด็กๆลองทำดูนะคะ ถ้าใครอยากทำแบบฝึกหัดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็อย่าลืมเปิดหนังสือดูไปด้วยนะคะ หนังสือจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดของเราเลย สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ สามารถ สอบ และเช่นเคยค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ Have a nice day ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย